สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับมาร์คเคอร์นี่นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศกันอีกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะครับอุณหภูมิก็บอกว่าอุณหภูมิในจังหวัดนนท์ มันสูงถึงศูนย์องศาแล้วนะครับทำให้เราก็ต้องเอานาฬิกามาเหมือนเดิมนะครับเนาะ โอเคเราต้องจัดวางนาฬิกาใหม่นะครับเนาะ ซึ่งภาพมันมืดมันจะมองเห็นไหมเนาะ พอได้กล้องหน้ามันจะมองชัดแต่กล้องนี้มองไม่ชัดเลยนะครับ ซึ่งเราไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่า เราจะต้องมีประสิทธิภาพต่อไปนะครับ เนาะเพราะว่า เพราะว่าผู้พัฒนานั้นเขาก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ว่า อาวุธอะไรที่มันสามารถใช้งานได้นะครับ เราก็จะพัฒนาต่อไป เนาะ เราก็จะอัปเดตนะครับตอนนี้นะคะถ้า เวอร์ชัน ตอนนี้ถ้าเราเขาผลิตมาตั้งแต่ปีสองพันสิบสองบัดนะ บัดนี้คงเป็นเวอร์ชัน สองจุดสามแปด แล้วครับ สองจุดสามแปด อย่างเงี้ย โอเค ซึ่งตอนนี้ครับจะไม่มี เรื่อง เออไม่ถ้ามีเรื่องก็ ไปแล้วดีเนาะ โอเคตอนนี้นะครับ แปดโมงจะยี่สิบสี่แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ดูเวลาจากนาฬิกานี้ได้เลยนะคะเพราะว่านาฬิกานี้ดูสบายครับเนาะ วันนี้เพิ่งวันนี้เราจะมาอัปเดตสายหน่อยนะคะเพราะว่าแม่ไปสายนะเพราะว่า เนาะไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนนะเพราะว่า เพราะว่าเราอยู่มานานมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนก็ ต้องเจอตามนี้นะโอเค ยังเขาเห็นนาฬิกานิดหน่อยครับแต่เห็นลางๆนะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับตอนนี้นะครับคือเวลาแปดโมงยี่สิบสี่เลยค่ะทุกคนนะตอนนี้นะครับก็ฟ้าก็สว่างค่อนข้างดีเลยครับ เนาะ นะครับ การที่อุณหภูมิสูงกว่าศูนย์กว่าศูนย์องศา การที่อุณหภูมินั้นศูนย์สูงขึ้นมาประมาณศูนย์องศาเซลเซียสขึ้นไปจะทำให้การดำเนินคลิปนั้นช้าลงนะครับซึ่งวันนี้เราจะไม่มีเรื่องหิมะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะครับเรื่องที่สองเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามแต่ ในเวลาในเวลาคลิปยาวถึงสิบสี่นาทีเหมือนเดิมเนาะแต่เวลาจะลดลงเหลือสิบสี่นาทีถ้าหากอุณหภูมิศูนย์ถึงสูงถึงเจ็ดองศาเซลเซียสในเวลาก็จะลดลงเหลือสิบสาม นะครับเนาะ ทุกๆเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับหรือ จะเจ็ดวันก็ได้นะครับซึ่งวันนี้วันที่ยี่สิบสามใช่ไหม เนาะ วันที่ยี่สิบสามเราต้องคำนวณนะครับ วันที่สามสิบนะครับเนาะโอ้ย วันที่สามสิบนี้นะครับอุณหภูมิในจังหวัดนนทบุรีนะครับ จะ วันนี้วันที่ยี่สิบสามใช่ไหมอุณหภูมิเขาประกาศให้ศูนย์องศาเซลเซียสแล้วนะครับซึ่งหมายถึงว่าตอนนี้นนทบุรียังมีหิมะอยู่นะแต่ถ้าเก้าโมงขึ้นไปหิมะก็จะหายกับตาเลยถ้าใครจะสังเกตนะคะเราต้องรีบสังเกตเลยนะครับ เพราะว่าถ้าใครไปสังเกตตอนที่ มันหายไปแล้วอ่ะคุณจะไม่เจอมันอีกนะคะตอนนี้ยังเจออยู่นะเพราะว่ามันยังละลายไม่หมด เพราะว่าคอมมันบั๊กมั้งเพราะว่า ตื่นมาหิมะยังคงอยู่อ่ะมันบั๊กแต่ตัวละครเลื่อนได้อยู่นะครับ เนาะตัวละครยังเลื่อนไปอยู่นะครับ ซึ่งคอมนี้นะครับบันทึกหน้าจอแบบไม่จำกัดเลยนะครับ Infinity โอ้ Infinity Infinity เมกะไบต์เลยนะครับซึ่งเมกะไบต์นี่ก็นะครับก็ประมาณนี้นะ ซึ่งก็ไม่มีเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องที่สามแล้วนะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าอุณหภูมิมันสูงองศาเซลเซียสแล้วนะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้นะครับ เนาะเดี๋ยวจะไม่ได้หาแบบว่าเป็นตลอดชีวิตหรอกครับเพราะว่าเดือนตุลานี้จะมาเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวพยากรณ์เขาจะประกาศเดี๋ยวเราจะมาให้เอง และ เดือนตุลานี้อาจจะไม่ได้เป็นนักคืนเอนดิ้งแล้วอาจจะเป็นชื่ออื่นก็ได้นะเพราะว่า เพราะเราเราจะปิดชื่อนานๆพอนานๆทีนะครับเอาทีๆหรือก็นั่นแหละครับ ตอนนี้นะครับเราก็ นั่งไปเรื่อยๆนะคะทุกคนตอนนี้นะครับแปดโมงเท่าไหร่นั่นน่ะยี่สิบหกนาทีกับอีกสามสิบวินะ เพราะว่า ตอนนี้มันก็ทำไมสามสิบวิเพราะว่ามันสัญญามันผ่านครึ่งนึงไงมันก็เลยบอกว่าสามสิบวิพอนะครับซึ่งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ซึ่งวันที่สามสิบนะครับและเวลาจะเป็นวัน นะครับโอเคจะเป็นวันที่ที่เขาจะใช้ ระยะเวลานี้เจ็ดวันวันสุดท้ายนะครับสิบสี่นาทีนะเนาะ แล้วดูซิว่าอุณหภูมินี้จะลดลงนะครับเนาะซึ่ง ก็ตามใจนี่เลยนะคะทุกคน เมษายนนี่อาจจะ อาจจะร้อนท่วมก็ได้นะครับ แต่เขาแต่เขาบอกว่าวันที่ยี่สิบมันจะร้อนนะครับมันจะร้อนขึ้นไปนะครับถ้าวันที่ ยี่สิบเอ็ดก็ร้อนแล้วนะครับ เนาะจะร้อนถึงเท่าไหร่นะครับเราจะทำใบประกาศไว้เลยนะครับ จะทำใบประกาศไว้เลยว่าอุณหภูมิมันเท่าไหร่เลยนะครับเนาะสบายได้เลยนะแบบไม่มีเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ย ตอนนี้ก็สบายขึ้นแล้วนะครับเนาะก็สบายค่อนข้างจะค่อนข้างจะสูงเลยนะครับเพราะว่า แต่คลิปนั้นมันอัปเดตไม่เกินสิบห้านาทีนะครับเนาะแต่อะไรที่สามารถอัปเดตเกินได้ก็ ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับเป็นวันแรกนะครับเดี๋ยวถ้าวันที่สามสิบจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ เนาะ อันนี้เพิ่งใช้วันแรกนะครับเนาะ นะครับ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค ประมาณ ตั้งแต่วันที่สามสิบขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะประกาศให้ทราบนะคะทุกคนนะโอเค ให้ทราบเลยนะครับถ้าวันที่สามสิบถึง วันที่สามสิบถึง หกเมษายนก็จะสิบสามนาทีนะครับ น้อยแล้วเวลาจะลดลงนะครับ ลดลงนะครับ เนาะ แต่จะไม่ลดลงเยอะนะครับจะลดลงหนึ่งนาทีต่อเจ็ดวันนะครับ ซึ่งเราทันหรือเปล่านะโอเค แต่ถ้าเหลือเวลามันน้อยๆแล้วอะ เนาะ มันดูซิว่าเวลาจะน้อยสุดเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง เวลาเขาจำกัดไว้ที่สิบห้านาทีนะครับ โอเค เนาะก็ตามสุดอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะโหตอนนี้มันหกนาทีสามสิบวิแล้วว่ะเร็วมากเลยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแปดโมงยี่สิบเก้านะครับเครื่องบินแอร์เชียมาแล้วนะครับ เนาะไปแล้วนะครับไปแล้วนู่นนะครับ นู่น นะครับไปแล้วนะครับเนาะ ไลออนก็ ยังไม่มาในวันนี้นะครับไลออนยังไม่มานะครับตอนนี้นะครับแต่ถ้าสังเกตสังเกตเสียงเครื่องบินไว้นะครับแต่ถ้าไลออนกับนกแอร์นี่คือจะฟังยากนะครับ เราจะแยกอะไรถูกนะครับ แต่เครื่องบินหรือว่าบางรุ่นเสียงมันต่างกันเยอะมันก็เลยฟังได้ง่ายนะครับอย่างเช่นเครื่องบินแอร์เชียที่ผ่านไปเมื่อกี้แหละ ถ้าไลออนกับนกแอร์นี่ก็ จะฟังยังไงอ่ะพอมาถ้าฟังเหมือนไลออนมาเป็นนกแอร์อีกก็นั่นแหละครับ เนาะจะทำอะไรได้อะเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับ อัปเดตไปแล้วเจ็ดนาทีนะครับอันนี้ก็แปดโมงครึ่งนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็แปดโมงครึ่งนะคะทุกคน โอเค เรามานั่นกันเลย โอเค เราต้องมีเดินด้วยนะคะเพราะว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับ มันไม่ใช่ว่าจะอยู่กับนาฬิกาไปตลอดนะครับ เนาะ เพราะว่า เราต้องมีเดินด้วยนะโอเค เราก็ต้องมีเดินนะคะ ซึ่งวิธีเตรียมของนะครับสำหรับวันนี้ก็คือ สำหรับ นะครับ มันก็ต้องเตรียมนาฬิกาเพราะว่าเขาให้เขาให้เตรียมลงมาแล้วนะครับ แล้วก็อะไรก็ได้ที่มันสามารถวางได้นะครับเช่นของอาหารเนี่ยก็วางได้ แล้วก็โทรศัพท์มือถือด้วยสำคัญที่สุดนะครับหากไม่ได้เอามานี่คือ แย่เลยครับแย่เลยแย่มากๆครับ เนาะ ซึ่งแอปบางแอปนั้น ถ่ายไปมันไม่เสียพื้นที่นะครับแต่ แอปที่เรากำลังถ่ายอยู่นะ ไม่ได้เสียพื้นที่ที่หาเลย เนาะ โอเค นะโอเค นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ เราจะตอนนี้นะครับสิบสี่นาทีสิบสี่นาทีนะคะ ซึ่งมันก็ให้ดูนะครับสี่นาที ซึ่งระยะเวลามันนานมากเลยค่ะทุกคนโอเค เวลานานมากๆเลยค่ะโอเค ตอนนี้นะครับจะให้ดูหน้าของมาร์คเคอร์นิ่งสองนาทีนะครับ เราจะให้ปล่อยไปเลยนะครับ แต่ถ้าให้ดูก็ห้านาทีเลยก็จะสี่สิบสี่นาทีเป๊ะๆเลยแต่ว่าคลิปจะจบตอนที่หน้าเราจะไม่หายเลยครับ นี่คือหน้าของมาร์คเกอร์ที่เงินให้ดูให้ดูให้ดูเนี่ยให้ดูเนี่ยให้ดูในตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นหน้าก็คือว่าหน้ามาร์คเกอร์นิ่งแหละนะครับเพราะว่า เราก็ต้องมาอัปเดตสภาพอากาศเนี่ย เนาะ อันนี้เราถ่ายกล้องหน้ามันก็เลยเห็นหน้าเรานะครับในการที่จะต้องเดินครับ นะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าอุณหภูมิในสูงถึงสามสิบ อยู่ไม่หนาวแล้วล่ะเนาะ ตอนนี้นะครับเราก็ ตอนนี้นะครับน้ำแข็งก็ น้ำแข็งก็กำลังละลายนะครับทุกคนกำลังละลาย นะครับ เนาะ ตอนนี้นะครับ มันยี่สิบสามนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำแข็งในจังหวัด จังหวัดนนทบุรีนะครับกำลังจะละลายนะคะทุกคน โอเค ถ้าใครอยู่ในโซนแปดองศาเซลเซียสของเราถ้าใครอยู่ในโซนแบบของเรา มันก็จะละลายพร้อมกันนะครับ แม้อะไรวางก่อนวางหลังมันก็จะละลายพร้อมกันเลยนะครับ เนาะ แต่ถ้าเราวางไว้อุณหภูมิโซนหรือว่าโซนหนาวๆยังติดลบอยู่อย่างเงี้ย มันก็ยังจะติดมันก็ยังจะคงยังไม่ละลายนะครับมันคงแข็งตัวอยู่นะเพราะว่า ถ้าใครอยู่ในประเทศเมืองหนาวเงี้ยก็ ก็อาจจะได้นะครับ อย่างเช่น ประเทศแพทย์ประเทศรัสเซียขึ้นไปอ่ะกรีนแลนด์เงี้ยก็ได้ขั้วโลกใต้ก็ได้แต่ ขั้วโลกใต้มันติดลบต้องแปดสิบเก้านะครับเกือบเก้าสิบแล้วน่ะเนาะก็จะชูหลักร้อยแล้วล่ะเนาะ โอเคไหม โอเค แล้วทำใบประกาศอีกทีนะคะโอเค โอเคเดี๋ยวเราจะทำใบใบประกาศนะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับว่า อากาศจะเป็นยังไงนะครับโซนเราจะร้อนหรือจะหนาวจะเย็น ก็นะครับเนาะ โอเคเราจะเราจะใช้ว่าอย่างน้อยประมาณสองเดือนนะครับ อย่างน้อยต้องห่างกันสองเดือนนะครับถึงจะ ถึงจะนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิเขาจะเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับว่าโซนไหนมันร้อนมันหนาวเงี้ย เนาะ เพราะว่า ในเมษายนนี้นะครับงานทีมันก็ค่อนข้างจะโหดร้ายเกินไปสำหรับ พี่ๆน้องๆนะคะสำหรับที่ใครจะต้อง มาต้องทนกับสภาพอากาศนะครับ ที่มันร้อนบ้างหนาวบ้างนะครับแต่มันหนาวมานานแล้วนะครับ มันก็จะไม่ค่อยหนาวนะครับเนาะตอนนี้ศูนย์องศาเซลเซียสยังคงหนาวอยู่นะ โอเคศูนย์องศาเซลเซียสก็ยังคงหนาวนะครับ โอเคนะ มานี้นะครับ โอเค คำชี้แจงก็มีประมาณนี้นะครับเนาะ ซึ่ง ระหว่างที่นะครับถ้าบางทีฟังมันไม่มีขอบคุณครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า คลิปมันจบแล้วนะครับเพราะว่าเขาให้สิบสี่นาทีมานะครับ ถ้าเราชินแล้วเราก็จะต้องนะครับเพราะว่าแต่มันจะไปประมาณ เจ็ดวันนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเวลาใหม่นะครับ เนาะ จนถึงอุณหภูมิสามสิบองศาเซลเซียสลงไปเลยล่ะนะ เนาะแต่ถ้าลดทุกวันอย่างเงี้ย ถ้าอุณหภูมิถ้าลดเวลาทุกวันเงี้ยโอ้โห คงไม่ถึงแน่นอนครับแล้วถ้าอุณหภูมิสูงถึงสามสิบองศาเซลเซียสแล้วเราก็จะ จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับดูซิว่า สามสิบองศาเซลเซียสนี้อุณหภูมิจะเหลือเท่าไหร่ ครับและเราก็จะต้องเพิ่มเวลาไปหกสิบองศาเซลเซียสก็จะเพิ่มเวลาสูงสุดแล้วแล้วถ้า หกสิบถึงเก้าสิบองศาเซลเซียสแล้วเราก็จะลดลงมาลดเวลาลงมาเหมือนเดิมนะครับ นะโอเค เนาะ ก็อาจต้อง นี่คือลดประมาณทุกเจ็ดวันเลยนะเนี่ยเนาะ โอ้นี่แป๊บเดียวเองเป็นสามนาทีแล้วเหรอโอ้เร็วมากเลยครับ เนาะเตรียมตัวเร็วเตรียมตัวเก็บของได้เลยนะคะเพราะว่า มาแล้วไม่ใช่ว่าจะอยู่อย่างนั้นเลยครับจะต้องเก็บของนะครับ เราต้องเก็บของนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ให้มีเดินบ้างนะครับเพราะว่า ต้องแบ่งแบ่งเวลาครึ่งนึงนะครับในการเดิน โอ้ตอนนี้นะคะแปดโมงสามสิบห้าแล้ววะจะสามสิบหกแล้ววะ ตอนนี้นะคะแปดโมงสามสิบหกนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ เร็วมากเลยครับโอเคถ้าทุกคนเป็นยังไงบ้างนะครับฝากคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจกับมาเพื่อที่นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ สภาพอากาศวันนี้ ค่อนข้างจะดีกว่าเมื่อวานหรือวันอื่นมาก